โรงเรียนบ้านปะอาวรู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโดยที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งได้เลือกโรงเรียนบ้านปะอาวเข้าร่วมจัดนิทรรศการพร้อมเครือข่ายซึ่งมีโรงเรียนเมืองอุบล โรงเรียนพลเมืองมัททัน และก็โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ซึ่งทั้งสี่โรงเรียนนี้ ได้น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนในสถานศึกษาโดยเฉพาะโรงเรียนบ้านปะอาวเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาส่วนอีกสามโรงเรียนเป็นสถานศึกษาพอเพียง และเป็นโรงเรียนต้นแบบหลายๆอย่างพลเมืองมัททันเป็นโรงเรียนทำมาหากินเป็นแบบอย่างของเขตพื้นที่การศึกษาโรงเรียน เขื่องในเจริญราษฎร์เป็นโรงเรียนที่ปฏิบัติการที่เป็นเลิศของสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนเมืองอุบลเป็นโรงเรียนที่ จัดกิจกรรมสหกรณ์ดีเด่นระดับจังหวัด
ครับจากการที่ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุบลราชธานีได้มีคัดเลือกโรงเรียนที่เป็นต้นแบบของจังหวัดอุบลราชธานีมาร่วมงานน้อมศาสตร์พระราชา คือโรงเรียนในอำเภอเมืองอุบลราชธานีสองโรงเรียนคือโรงเรียนบ้านปะอาว และก็โรงเรียนเมืองอุบล รวมทั้งที่อำเภอม่วงสามสิบเป็นโรงเรียนบ้านโพนเมืองมะทันอำเภอเขื่องในเป็นโรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์ทั้งสี่โรงเรียนเป็นโรงเรียนต้นแบบที่ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดได้คัดเลือกมาเป็นโรงเรียนที่มีผลงานการจัดการเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งก็เชื่อว่าทั้งสี่โรงเรียนเริ่มต้นจากโรงเรียนบ้านปะอาวของเราที่เป็นโรงเรียนที่อยู่ในหลายโครงการทั้งโรงเรียนดีประจำตำบลโรงเรียน ประชารัฐและก็โรงเรียนที่อยู่ในสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนเมืองอุบลบ้านนาควายของเราก็เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนในเรื่องสหกรณ์ดีเด่นเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเมืองแต่ว่าสามารถเชื่อมโยงเอาสภาพวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวชุมชนมาให้นักเรียนได้ได้เรียนรู้ได้อย่างพอดีโรงเรียนบ้านพลเมืองมะทัน ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนของอำเภอม่วงสามสิบที่เป็นต้นแบบหลายเรื่องในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาทางชุมชนทางครูก็มีการจัดการเรียนการสอนที่ได้เป็นต้นแบบในการเรียนรู้ทั้งเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่อง เรื่องสถานศึกษาพอเพียงและก็เป็นต้นแบบในอำเภอม่วงสามสิบถ้าไปที่อำเภอเขื่องในจะไปที่โรงเรียนเขื่องในเจริญราษฎร์เป็นโรงเรียนต้นแบบของอำเภอเขื่องในที่ใช้สถานที่ของโรงเรียนเป็นต้นแบบในการจัดการเรียนการสอนในหลายเรื่องหลายโครงการซึ่งเชื่อว่าทั้งสี่โรงเรียนที่กล่าวถึงเชื่อว่าจากนี้เป็นต้นไปในระยะเวลาที่แต่ละโรงเรียนจะได้ดำเนินการไปในช่วงระยะเวลาปีการศึกษา สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า ซึ่งจะสิ้นสุดในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เราก็เชื่อว่าผลผลิตจากทั้งสี่โรงเรียนสามารถที่จะเป็นต้นแบบให้กับทุกโรงเรียนในสังกัดได้